สวัสดีค่ะ วันนี้เฮาอยู่ที่บ้านถิ่นเมืองแป้อยู่เลยนะคะ ตอนนี้เฮามาดูการทำแผ่นถั่วเน่าแบบดั้งเดิม อันนี้เจ้าดั้งเดิมเลยนะคะ อร่อยที่สุด ลำที่สุด นี่ ตอนนี้เราก็จะได้กินถั่วถั่วเหลืองแล้วเนาะ หมัก
ถั่วเน่าถั่วเน่า
ถั่วเน่า
อืม
เป็นของถั่วเหลืองหมักเนาะ
อืม
มันก็จะบดบดแล้วก็ผสมเครื่อง เครื่องมีอย่างพองก็เจ้า
พริกกับเกลือนี่
พริกกับเกลือ
มาถอกมาผสมผสมแล้วเราก็เอามาปั่นเป็น
อืม ปั่น เดี๋ยวนี้เขาใจเครื่องแล้วค่ะ ปั่น
อืม
อืม แล้วเขามักเขามักไว้หลายวันก็เจ้า วันเดียว วันเดียว
วันเดียวเท่านั้นสองวันนี่มันก็จะเน่าเหนียวไปแก่
อื
สีมันก็จะดำ
ม อืม
มันก็ไปคนละกินละรส
จ้ะอันนี้เขาเอาใส่นี่เขาหนีบก่อนมันก็จะ
ก็เนี่ย
อ๋อ
คน
แล้วปีมันยังมันยังมันยังคงจะดีนะมันก็แปบของมันที่เอี้ยมันก็จะ
แบบเดียวมันนะ
อ๋อ
อืมพูดพร่ำทำเพลง
เดี๋ยวเขาไม่ได้จังเนาะว่า มันต้องใจกี่กำกี่กำเนี่ยเขาเขาตักจอดเอาดวงเขา
ประมาณเอาไง
เออเออ
อ๋อประมาณนี้
ประมาณเอามันก็
ใจความชำนาญ
เหยียบไปมือมันมันก็
อืม
อืม
สำนานมัน
เดี๋ยวเราดูวิธีทำดีกว่าเออ
เดี๋ยวดูวิธีทำดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเพื่อนทำดู
อ่า
อันนี้เป็นห้องถั่วเน่าเหรอ
ถั่วเน่าแผ่นแผ่นถั่วเน่า
อ่า บัจใจชื่อมันดั้งเดิมเลยกะ
ก็แผ่นถั่วเน่านะ
แล้วถั่วเน่า
แผ่นหัวเน่า
กันเนาะ
แคบอีกอ่ะ
แผ่นถั่วเน่าบ้านบ้านเฮาชื่อถั่วเน่า
แผ่นหัวเน่าจื้อมัน
โอ้แต่เจียงใหม่ห้องถั่วเน่าแคบ
แคบ เออบ้านเฮาห้องแผ่นถั่วเน่า
เออ ที่ใหม่ก็ว่าแคบหัวเน่า
เออ เออเดี๋ยวดูดูวิธีทำอ่ะดูวิธีทำนี่
เออถั่วเน่าแคบ อืมนี่แล้วก็หนีบด
โอ้
ู
บัตตัน
เออรวดเร็วเนอะอย่างเฮานี่มาแบบได้อะ
เนี่ย เออ เออ
อืมมันก็เต่ากันหมดแล้วเนาะ
เออก็เฮาตักอันนี้
เออ
เออ
มาเนี่ยนี่
เนาะ
ด้วยความชำนาญไงเออ
เออ
แต่ถ้าเฮาในตีมันแคบเฮาก็ตักเบาหน่อยกันฮะ
เอ อ
อืมและพอนี่เสร็จแล้วเอาไปตากแดดกี่วัน
เอาไปตากแดด ถ้าแดดจัดๆนี่ก็มันถึงวันก็จะ
วันหนึ่ง
วันหนึ่งเลย
วันหนึ่งยังไข่แต่
อืม
ตกวันผูกมันของแต่น่ะตกวันผูกมามันยังจะชืดอยู่
โอ
ต้อ้งสองแดด
สองแดดอืมสองแดดนี่คือต้องแดดจัดๆนะฮะแดดจัดๆสองแดด
อืมถ้าสนใจซื้อได้อย่างไร
สนใจซื้อมาที่บ้านถิ่นเมืองแปะนะคะ
อันนั้นก็
สั่งซื้อตะโทรศัพท์ได้ก็เจ้า
ฮะ
เบอร์โทรเบอร์แม่อย่างเบอร์อย่างก็
นี่ลองมาหอย หลังเลย
สั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ แปด สอง หนึ่ง ห้า หก ห้า หนึ่ง ยายศรีมูล อภัยกวีนะคะทำตลอด
หมู่เจ็ดบ้านเลขที่หนึ่ง
อืม โอเค วันนี้เราได้มาดูการทำแผ่นถั่วเน่าแล้ว
เจ้า เจ้าปกติมาก่อนวันนี้ว่าได้เจ๊เนี่ย
อืม โอเค
เห็นวันเนี่ยเหตุวันก่อน
วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
เจ้า
ขอบคุณยายมูลค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจ้า หลานเปล่าก็ไปเฮียนอยู่เชียงใหม่
อืมเฮ็ดที่ไหนเจ้า